สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ที่สนาม เอส พี พี นะครับ ที่พัทยานะครับ ไม่ใช่ที่ วี เอส นะครับ
สยามโปโลพาร์ค
วันนี้อยู่กับหัวหน้าเจ้ยนะครับ หัวหน้าเจ้ยนะครับ หัวหน้าเจ้ยนั่งอยู่นี่นะครับ หัวหน้าใหญ่ของเอ่อกลุ่มที่นี่นะครับ ใครไม่ฟังคำสั่งดิ จัดเหล้าขาวให้เลยวะ หรือจัดใบเตือนให้จันเจ้ย
ส่วนมากจะขาวเนาะ
<laughs> ส่วนมากจะจัดเหล้าขาวตอนเย็นใช่ไหม เออไม่ฟังต้องมานั่งคุยกันก่อน
จัดแต่ สายๆก็เรื่อง ตอนเย็นก็
อืม
เหล้าขาวเหมือนเดิม
ดื่มนะกูจะไงนะจันวะ
ก็ดื่มทุกวัน
ว่า
แต่วัน วันไหนน้อยก็น้อย วันไหนเยอะก็เยอะ
นี่ครับ จันเจ้ยแกจะ จัดมาเต้วันนี้นะครับ แก แกบอกว่ากาแฟหมดนะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกนะครับ แต่วันตอนนี้ดูนั่งคุยกับจันเจ้ยก่อน เดี๋ยวผมจะถามม้าก่อนวันนี้มีม้าให้ผมขี่เนี่ย ตัวไหนที่มันต้องระวังด้วยนะ มี มีตัวนึงและมินิคูเปอร์นะครับ มินิคูเปอร์นี่ ต้องระวัง มีตัวไหนอีกเจ้ย
เจสโก้ สูง
สูง
ต้องห้าสี่ไม้
โอ้
แล้วก็ วาเลเรีย
วาลิเลีย สูงคือกัน ไม่บัก
สูงต่ำต่ำแต่ขึ้นยาก
ขึ้นยาก
อืม
ให้ไพ่ส่งนะโปรอยู่บ่
โจ้ เด็กใหม่ด้วย
โอ้ ให้ว่าสิให้เขาวอร์มแน่ ตัวใดที่มันยากๆเนี่ยต้องวอร์มเยอะๆนะครับ แล้วก็ตัวใดอีก ไทสันบ่เป็นหยัง
ไทสัน
ไม่เป็นไร บักบ่
หมักเหมือนกันไทสัน
โอ้ มีแต่โตบักบักบัดนี้ บ่สูงกับบักบัดนี้ เอ้า สิขี่แนวใดบัดนี้
ระวังหมดดิเมนตรานี่ครั้งแรกละลงสนามวันเนี้ย
ตัวใดก็
ดิเมนตราตัวสุดท้าย
ครั้งแรก
อืม
<laughs> โอ้ย ให้ ให้เฮามาปราบเอาบ่ อยู่ อยู่พุ่นก็คือกัน อยู่พุ่นก็ได้ ถ้ามาบักบักแน่น่ะ มาจัดให้เฮาโลด ซ้อมคือกัน ถ้าซ้อมเทื่อแรกก็ สุมาตัวใดบักบักแน่ก็ เอา เอาไป เป็นหนูลองยาก่อน ผมไม่กลัวครับม้าบักเนี่ย
เสดีไทยสันกับมันใจโต แทน เล่นได้เอาคือ
บ่
นะไทยสันได้โกแทนโนโกยังชอบเลย
จะได้คือตาบอลเลน
อ๋ออันถามมาผมไปอันไม่เล่นนะ
โอ้อะไรก็
คือตะกุกกะกะ
มีตัวอื่นดีกว่าใช่ไหม โอ้ไม่ได้เจอจานเจ้ยมานานเว้ย ไปวันนั้นก็ไม่รู้ว่าไปเนาะไปส่งคนงานนะ ทำลับๆล่อๆโอ้ ลุงมาถามอยู่ว่าใครเข้าห้องน้ำ แอบมาเข้าห้องน้ำไม่บอกกันเว้ย ออกจากห้องน้ำก็ออกจากห้องไปเลยไม่ไม่ไม่ทักทายกันเลยเว้ย รีบไปไหนวันนั้นนะฮะ มีนัดบ่
มารีบไป ทำ หมู ทำเลือดหมูมานะลาบหมูลาบเลือด
รับหมูอยู่ใส่
ก็หลังห้องเด้ครัวเขาวาง
โอ้ เขากินหมูได้เนาะมันนะ
โอ้สัน
ลูกพี่ใหม่นะ
สันดี ทักทาย นึกว่าจะเข้าเลยเข้า
ฝรั่งฝรั่ง
คุยภาษาอังกฤษ ตะปันและเบิ่งมันนะ
ว่า เมื่อกี้กันแต่หันทักทายอะ <laughs> อะไรก็อิงกาให้กังกาอะไรกัน
เรานี่ติ๊กติ๊กเป็นอังกฤษไป เอาก็เลยอังกฤษเรียนเรียนวอลกับแอนนาแอนนาสาม
ว่า
สามเดือน แต่จะบอกหนึ่ง ถักมาหนึ่ง
โจนายโจได้เนาะเมน
อืม
ปั่นจะนั่งนั่งตำมาแล้ว
มากันแหละ
โอ้ย
สามเดือนให้อะไร
เจอในขนมแน่นะ
แอนนา
บ่มีของไผ่แล้วจัดการได้นี่
อ่ะ
หิวอยู่นี่
ตักนี่ละแดกตลอด เขาหมดใจ
บอพอแล้ว ทั้งกระท่อมทั้งมาเตเนี่ย เดี๋ยว จานเจยพาไปดูนะครับคอกสยามโปโล Hola, ¿todo bien?
Hi, how are you?
I'm fine, you?
Fine, fine. Yeah.
<laughs> พาแนะนำหน่อยเจ้ย คอกนี้เป็นคอกตำนานเลยนะครับ
นี่ เกรดเอทั้งนั้นทางนี้
หืมเป็นเกรด
อืม อันนี้เกรดเอ
บ่ เกรดแบบใดเกรดแบบบักบ่
โนระดับ อันนี้ละมาลงทัวร์นาเมนต์
<laughs>
นี่
โอ้จาน แนว หมู่เบิ่งหางม้าเป็นไอหัวคนเป็นหางม้าเถอะเว้ย <laughs> สิชิยาวซ้ำกันแล้ว
จะได้ปัน
ไปได้ชุน
ที่สอง
สวัสดีครับ สบายดีป่ะ
ดีครับ
อืม
อันเบิ้ลมาหลับ
ได้เล่นโปโลอยู่บ่ช่วงนี้
บ่ได้เล่นเลยทีนี้
อืม
มันเรียนจบเลย
เอายังนำนำ
โอ้ เจาะไปแล้วสวัสดีครับ ใกล้นี่เจอแบนเจอ
อ่า
โอ้เนาะ
ดิดิเจ้าเลยเว้ยเอ้ย
ไป ไป วี เอส โปโลก็บ่ได้เล่น
ว่าไอ้ศัลยกรรม
กลับมาบัดเห็นลง
ก็ไอ้ศัลยกรรมมาใหม่นี่เอสริมฝีปากใหม่
มีแบกไหม หล่อกว่าเก่าได้แป้วเลยวันนี้
เนาะกี่โมงแล้ววะเว้ย อันนี้มาติกก่อนบ่
เออมานะ
อืม
คุยเจ้าตลอดเลยคุย
ไปลำเดี๋ยวไหน
แล้วแต่มันเต้ตึกเลย
อ๋อแต่
แล้วละนี่ต่อจะเลยว่าเอ็ดปันตัวที่แซมเลย ซับเอ็ดจากคนเนี่ยตัวแรก
อืม ดูมาพัทยาครับ
เกรดทุกตัว
สวยไหม เหมือนเหมือนมา วี เอส ไหม
เกรดทุกตัว
เกรดทุกตัวนะครับ ดูจากข้างหน้าก็รู้ว่าเกรด
คนเลี้ยงก็โปรนะ
<laughs> ไป เดี๋ยวจันเจ้ยพาไปดู ฝั่งโน้น
ผู้ติดตามให้ ทวีให้เหรอ
ทั่วเลย เว้ยจักปีแล้วเจ้ย อยู่อยู่นี่นะจักปีแล้ว นับเรียนพร้อมกันเนี่ยเนาะเฮา
อ่ะ
เออ
สิบห้านะ สิบหก
อืม สิบแปดปีแล้วเฮา เออ
เอามาแตะนะ
อืม สิบแปดปีแล้ว
รับใช่ใช่ลบออนไลน์ชุดเยอะ
<laughs> ไม่
ใช่จริง
นี่ตัวนี้
หลายต่อเยอะ
ตัวนี้คล้ายๆเตโร่ไหมครับเนี่ย ใช่ไหม แต่สีมันจะ
เนี่ย
จุดจุดดำๆเยอะเยอะกว่าเตโร่ แล้วก็หุ่นก็ไม่ใช่นะครับแต่คล้ายๆ
เนี่ย ข้างในจิกมันเนี่ย
ตัวนี้นะ โอ้ตัวนี้ครับ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวนี้อ้าว ขนาดหัวหน้าเจอยังหลง อืม ดูคอกนี่เหมือนจะใหม่เนาะทาสีใหม่บอก
อืม
เนี่ยห้องพักห้องพักครับไม่ใช่คอก
ทานเสร็จวันนี้เลยเนี่ยทานเสร็จวันนี้
เหรออืม ทาแล้วมันก็ดูดีเนาะ
เร็วที่สุด
เร็วที่สุด
ต้องพยายามลบ
โอ้เนี่ยม้าสีขาวนะครับ ม้าสีขาวจะเร็วนะคล้ายๆเตโร่เลยเนี่ย
ที่โชว์จิต ที่ที่
เร็วที่สุดในคอกครับตัวนี้
ดี
ดีที่สุดอีก โอ้โห ตัวนี้ดีดูจากหน่วยก้านก็รู้แล้วครับว่า ม้าน่าจะดีครับ เนี่ย หุ่นได้เลยครับหุ่นโปโลเลยรุ่นเนี้ย
นี่ แพงที่สุด
ฮะ
แพงที่สุด
แพงที่สุด โห ไหนม้าแพงที่สุด
นี่เลย ที่จะขายออนออนท็อปน่ะ ใช้เล่นโปโลซีเกมมาเลเซีย
<laughs> เหรอ
อะไรอะไรนะ
อืม
โปโลอะไรนะจัด ล่าสุดอะ ฟิลิปปินส์
ซีเกมนะบอ
เออแล้วยกเลิกอ่ะไม่ได้
อืมซีเกมที่ฟิลิปปินส์นะ
ตัวนี้แหละ
เหรอ
เข้าไปอยู่ วี เอสแล้วก็ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปบออืม แพงที่สุดนะครับ แพงที่สุดแต่ดีที่สุดไหม
อืม สมราคา
ยัง อ๋อสมราคานะครับ ตัวนี้ ก็ก็ดูก็ น่าจะดีอะครับดูจากหุ่นแล้ว ม้าที่หุ่นแบบสูงๆเรียวๆนะครับ
นู่นของมึง
<laughs> อันนี้ม้า
มันมันต้องเล็ก
<laughs> นี่อันนี้ผมขี่ครับอันนี้ชื่ออะไรนะตัวนี้นะ
ๆคูเปอร์
มินิคูเปอร์นะครับตัวนี้ ไม่รู้จะรอดหรือจะร่วงนะครับวันนี้ ต้องต้องรอติดตาม อันนี้ มินิคูเปอร์ ถ้าตามชื่อแล้วมินิคูเปอร์เนี่ยน่าจะขี่ดีนะ เป็นชื่อรถนะครับ ชื่อรถ รถราคาแพงด้วย รถหรู ตัวนี้ครับสวยไหมตัวนี้นะ ลายี่ห้าตัวนี้ ชื่อว่าลายี่ห้า
ชื่อลา แฝงด้วยความอันตราย
โอเคครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปแต่งตัวก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ